Everyone makes mistakes in life, but that doesn't mean they have to pay for them the rest of their life. Sometimes good people make bad choice. It doesn't mean they is bad. It means they are human. นี่เป็นเรื่องราวที่เป็นวลีที่ชัดเจนมากนะคะว่าทุกๆคนเคยทำผิดพลาดในชีวิต แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะต้องชดใช้ความผิดนั้นไปตลอดชีวิตค่ะ บางครั้งคนดีก็เลือกคนเลว ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาเป็นคนไม่ดี แต่หมายความว่าพวกเขาเป็นมนุษย์ค่ะ เรามีความเป็นมนุษย์ที่เกิดความนะคะผิดพลาดได้ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่จำเป็นจะต้องนะคะอยู่คงสภาพหรือนะคะมีความรู้สึกเหมือนนะคะอยู่กรงขังที่ไม่มีซี่กรงอยู่ในใจของเรานะคะถูกขังอยู่ในใจเหมือนนะคะติดคุกตลอดทั้งชีวิตก็ไม่ใช่ ถึงเวลาที่ต้องเข้าใจนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งตัวเราก็ดี หรือผู้อื่นก็ตามที่เคยทำความผิดพลาดมา ย่อมต้องได้การอภัยและได้โอกาสเสมอค่ะ ดังนั้นถึงมีความว่าการให้ความรักอย่างไร้เงื่อนไข และการไม่ตัดสินเป็นเครื่องมือของการใช้ชีวิตของเรา เมื่อเราที่ใช้ความรักอย่างไม่ไร้เงื่อนไขเข้ามานะคะ เราจะไม่ตัดสินใครเป็นของที่เป็นแพ็กเกจร่วมกัน ดังนั้นเนี่ยจงใช้2เครื่องมือนี้นะคะ เพื่อใช้ชีวิตของคุณในการให้อภัยตัวเองได้ อภัยผู้อื่นได้ และไม่แปะป้ายการตัดสินผู้อื่น ให้เกิดในเรื่องราวของการที่ชะงักงันในการไม่ไหลรื่นคล่องตัวไปสิ่งที่เรียกว่านะคะชีวิตเปลี่ยนแปลงได้นั่นเองค่ะ